สำหรับวันนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหาประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในการนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านครับ ขอเชิญชวนทุกท่านยืนขึ้นครับ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ถวายธูปเทียน
ชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพิธีถวายสัตย์ปฏิข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ณ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษา เหล่าข้าการศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดดลบันดาลประทานพรชัยมงคล แด่สอนภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเจริญยิ่งยืนนาน โรคาพาธกลาดร้างห่างไกล มีขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติตนบาท มุ่งมั่นแน่วแน่ มุ่งมั่นแน่วแน่ แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ และประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิต โดยยึดมั่นในหลักธรรม
เรียนเชิญท่านวรรณพงษ์สมอฝางครับ เรียนเชิญท่านประธานสหวิทยาเขตหรือตัวแทน ประธาน ผู้อำนวยการ อิสรีพวนเมืองสอง ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ ท่านผู้อำนวยการประภาสวินิจสิรินะครับผู้อำนวยการกลุ่ม ไอ ซี ที อรุณศรีเมืองครุฑ
ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีปลูกและ
ที่ ชื่นชมเก็บผลผลิตได้แล้ว เพราะนั้นเราเป็น ซี อี โอ ที่เป็นนักการศึกษาจะต้องดูแลทั้งป่าให้เขียวขจี ให้ดูแลทั้งหมด ไม่มี
ขึ้นเลยนะครับตามลำดับตัวแทนจากสายวิทยาเขตอุดมคงคาคีรี ตัวแทนจากสายวิทยาเขตหนองสองห้องพลตัวแทนจากสายวิทยาเขตแวงศิลาทองตัวแทนเขตชุมแพม่านชมพู ตัวแทนจากสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษท่านผู้อำนวยการสุพจน์ชอบพิมพ์ใจครับ